ทางผู้ไทยสิเอิ้นบักอูบ <laughs> ทางลาวก็เอิ้นบักอื้อ สุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักกะแยงครับผม มาบ่ไกลครับ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ได้แล้วก็สิพากันไปแกงกินแลงครับ ของแซ่บนะครับหน่อไม้ซอดนี่ เป็นหน่อไม้ลำน้อยๆที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดแคนนะครับ หลายคนเคยกินก็สิว่าของดีครับแซ่บครับ เป็นรสชาติอีกแบบหนึ่ง ครับไปเบิ่งกันครับ สองพี่น้องครับมาฮอดแล้ว
ไอ้เต้ามากัน
คือบ่เนาะเบิ่งสดเพิ่นนั่นมาหาหน่อไม้
มาหาหน่อยค่ะ
เนี่ยครับพี่น้องครับ วิถีคนอีสานบ้านเฮานะครับ หน่อไม้ซอดนี่ก็เป็นหน่อไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีรสชาติแซ่บครับ ครับเป็นหน่อน้อยๆยาวๆจั่งซี้ครับ แล้วรสชาติมันจะกรอบๆ เป็นแนวหากินยากอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ทางบ้านเฮานี่บ่อึดบ่อยากครับ คันบ่ม่วนก็บ่ได้กินครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเศษร่องรอยนะครับ ที่เพิ่นมาหาไว้ก่อนหน้านี้ บางคนเพิ่นก็จะหาแล้วเพิ่นก็มาปอกอยู่ในป่านี่เลยครับ ได้หลายอยู่ว่ะ
ได้แกงหน่อยหนึง
เอาอย่างหัน
เอาฟืนมาดัง
เอาฟืนว้า หาหน่อไม้ได้ฮอดฟืน
โอ้ย
แป๊บเดียวครับพี่น้อง
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวขับแล้วไปตามมา นายยังไม่เล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำบ่ เสเบิ่งดูผลงานน่ะ ครับพี่น้องได้บักหลายนึงครับ ตอนนี้ก็
บ่มันเรียกบ่ได้
เอา
หิว
เบิ่งยุง ครับ
โอ้ย
พอแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ แป๊บเดียวของกินหาง่ายครับ ผู้สาวสาวๆ หามาได้แล้วก็มาปอกครับพี่น้อง ปอกไว้กินแลงครับแกงกินแลง หน่อไม้ซอดครับ ปอกได้แล้วก็มาต้มกันครับพี่น้อง ต้มให้มันจืดแล้วค่อยสิเอาไปแกงครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียม วัตถุดิบในการแกงครับแกงหน่อไม้ ลูกสาวหล่าสาวปากซันมันก็มีเห็ดนะครับเห็ดขาวนะครับตัวนี้แซ่บครับแกงใส่หน่อไม้ มีฟักทองครับ
บักอื้อ
มะอื้อมะอุบครับ มีบวบครับ บวบเก็บมาแต่สวน มะฮุ่งสิได้ตำครับใบยะนางครับผม ใบยะนางครับผมก็สิได้ย่องเองแหละครับเบิ่งละครับ ก็สิมี ผักขานะครับแล้วก็ ผักหยังก่อน
ผักขะแยง
ผักกระแยงครับ หอมดอกผักกระแยงนะครับที่ผมเคยร้องเพลงนะครับ เพิ่นก็สิใส่
กระดูกหมู
กระดูกหมูครับ ซี่โครงหมูนะครับแกงใส่น้ำ
ข้าวเบื่อเจ้าดิ
ถ้าบ่มีซี่โครงหมูลางเทื่อก็สิใส่อันนั้น ตีนไก่นะครับ
แต่บ่กินตีนค่ะ
ก็แซ่บ อันนี้มีข้าวเบื่อครับ แต่ก็สิได้ตำใส่ ย่องยะนางแล้วครับ ส่วนหน่อไม้เราตอนนี้กำลังต้มอยู่ให้มันจืดจักหน่อยก่อนครับสิได้แกง ค่อยได้เอามาแกงครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ เตรียมน้ำยานางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เอาน้ำยานางครับ ใส่ก่อน แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งนะครับถึงจะได้ ปรุงต่อไป ครับ อันนี้ก็ใส่ปลาแดกก่อนครับ เฮ็ดแนวกินดีปานนี้พรีเซนเตอร์อัน น้ำปลาร้าต้องเข้าแล้ว หอมครับหอมหอม ครับ นี่น้ำข้าวเบื่อครับ น้ำข้าวเบื่อ ตำใส่บักพริก
หัวใจสำคัญของการแกงหน่อไม้
มันบ่มีข้าวเบื่อนี่บ่ได้เลยครับแกงหน่อไม้ เป็นหยังจั่งใส่ข้าวเบื่อว่าติครับมัน
ข้น
ข้าวเบื่อนี่ครับมันจะเฮ็ดให้น้ำมันข้นนะครับ น้ำแกงหน่อไม้มันจะเหนียวข้น ครับ คันบ่มีก็บางคนอาจสิใส่แป้งข้าวเหนียวก็ได้ <laughs> สิบ่คือกันครับ
แม่น
นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
เดี๋ยวจะมาใส่กระดูกหมู
ต้มอีกสักพักหนึ่งครับน้ำพอเดือดค่อยสิได้ใส่ วัตถุดิบต่อไปครับก็จะเป็นกระดูกหมูนะครับ ส่วนมากทั้งฝั่งลาวนะครับเพิ่นจะมักใส่กระดูกหมูใส่ตีนไก่พวกนี้ ส่วนประกอบก็หลายอยู่ครับ แต่ลาง เทื่อบ่มีอิหยังใส่ก็ได้ครับแกงหน่อไม้ ก็จะมีย่านางข้าวเบื่อ เท่านั้นนะครับ ส่วนประกอบหลัก แต่ถ้าจะให้มันครบเครื่องดีนี่ครับนี่นะครับ อันนี้อิหยังครับผงหยังครับ ผงนัวนะครับแป้งนัว ใส่ลงไปครับ นี่ผงปรุงรสครับ น้ำตาลนิดนึง สูตรลับเฉพาะของเพิ่นครับ กระดูกหมูครับผม กระดูกข้างหมู เพิ่มรสชาติครับ ครับ ใส่บักอุบครับ หรือฟักทอง ทางผู้ไทยสิเอิ้นบักอูบ <laughs> ปิดไว้ก่อนครับ ใส่บัก บวบครับผม กับเห็ด ใส่พร้อมกันไปเลยครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ใส่ผักกระเนียงครับผม ผักขาครับ ใส่เบิดพวงเลยครับ สูตรเด็ดจาก ลูกสาวหล่าสาวบ้านเวียนธาตุจริงๆเลย โอ้แต่แซ่บครับ แต่แซ่บอีหลี นะครับ เอาพิซซ่ามาแลกก็บ่ยอม ทำได้ก็นี่แหละ ปรุงแล้วครับ